วัดคุณแรกหลังเมืองชุมพรเมืองชุมพรเออชุมพรจอนพุ่ม ประจวบรวมจ้า คีรีขันธ์กันดีกี้ เพชรบุรีพี่บุเรศเพชรบูรณ์ผู้ปุ่นปุ่นจะเบ็ด เอ่อเจียงไม้เจเมียงเจียงรายจ้าไอเลี่ยงตากเอง ไอ้เรื่องก็ว่าเอง เองพลัวเอ็นมึงว่าตาก ตากไหนยาวเองได้เลยเออ แปลได้โว้นครศรีธรรมราชนครศรีธรรมราชปัตตาลุงพุ่งดาลัดปัตตานีบึ้มอย่าจ้อยปรากฏตกใจอ่ะ ไอ้เจ้าราชา ปัตตานีพี่ตานัด เอ่อจงกล้าจากกล้องหาดย่อยเออโอ้ยญาติ หาดเต่าที่ ก้องแม่มึงหาเต่าที่ เคยเห็นรถเบรก แปลได้ปี ตาหวานได้ลองแน่เออลองแรกลองแรกเปียกหวานแรกให้พี่น้องได้กว้าง มึงขึ้นก่อนนะเออกูว่าไง เฮ้ย สวัสดีจ้าหวัดดีจ้าพี่น้องตีมาก็ตั้งหลาย มารวมเป็นกลุ่มละกันเอาไว้เถิดความดีจะได้เกิดนักกันมากมายวันนี้พี่น้องจากทั่วทิศ ได้ตามติดละกันมามากหลายมารวมชมรวมสมาคมเลือดสตอขอบคุณละแม่พ่อทั้งหญิงและชายวันนี้จัดงานให้สุขสันต์เก็บโต๊ะละห้าพันเพลงก็จะตายเอ้ยจะตายละเพลงก็จะตายแต่ว่าค่าราดหนังมันก็แพงนะ จึงเก็บแล้วละจ๊ะก็ไม่เป็นอะไรถึงจะแพงแสนแพงไม่แคลงไม่คลอน บังออนแล้วไม่เป็นอะไร พี่น้องชาวใต้น่ารักจังเลยครูแม่มแกงน้ำเคยเอาก็มาให้ แกงน้ำเคยใส่หน่อปุด อร่อยฝุดฝุดไม่รู้มาจากไหน กินแล้วฟรุ้งฟริ้งฟรุ้งฟริ้งเผ็ดได้แรงงอกจริง มันแสบไส้ วันนี้ ขอบคุณละคนแควนแควนที่ยังเหนียวแน่นละไม่รีบไป เจ้าภาพหลักก็น่ารักยะจุนขอบคุณหมอบุญขายสมุนไพร ยา
อันเลยว่ามาม่าซาโมต้มกินแต่มัน เลือดแต่น้ำตั้งไว้กูกายแก้ว อ๋อเรื่องนี้ไม่ต้องมาโทษกู ไม่ต้องมาโทษกู ไม่โทษมึงเลยโทษใครมึงต้องไปโทษไอ้แก้วนู่นแหละ ไอ้โทษไอ้แก้วได้เรื่องไอ้แก้วนั่นแหละมันบอกกู บอกว่าเรื่องบอกว่ามึงกับมันนั่นได้กินเส้นกันอืม
อันแล้วเว้ยเลือดแต่น้ำตั้งไว้กูกายทอง ไม่กินเส้นกันลูกไม่กินเส้นกัน
และทุกครั้งเลยแกโต้นี่กินมาม่าอร่อยใจแกต้องไปนั่งกินกันหน้าจอก
ปันเพื่อโต้เตะตั้งกว้างเงินต้องไปนั่งกินกันหน้าจอก
มันได้เป็นซ่องตัวขึ้นมาแล้วอันนั้นอันนั้น ความกรุณเปิดเผยขึ้นมาแล้ว แต่ถ้าไอ้ต้องมากูชวนไอ้ต้องกิน แต่กูไอ้ต้องกินพวยในจอกด้วยป่าพองมาเด็กตายเปรต เจ็บไม่กินมาม่าตัวแกอยู่ในจอก แล้วกูไม่เจ็บเปลืองอะไรเลยไอ้โต้นี้ ใช่เรียกว่าเจอกูเจอปลาเงินปลาทองแกลาดนัดแกตั้มตอง อำเภอตั้มปนาราจังหวัดคอนเรา สามตัวปลาเงินปลาทองกูเจอมาจากลาดนัด กูเลี้ยงในตู้ปลาอย่างดี วันนั้นกูไปตุลาแกลาด ว่าอิดแกก้อน แกป่าว่ามันไปใกล้ ฮะมึงใกล้ว่ามันเออ ป่าว่ามันไปลาดไว้ ควายเตอมึงอยู่บ้านช่วยเล่ปลาเอินปลาตองกูกัน รู้สึกว่าว่ายน้ำไม่ไกลกรองต้องใกล้ใกล้ไม่บายแล้ว มึงรอไม่กูกลับมาตึงทำเรือปลาเอินปลาตองกูทำเรือมันเอาปลาหม้อลงไปอยู่กันอ๋อ ใช่ปลาหม้อลงไปใช้ไอ้โต้ในตู้ปลาเอินปลาตองแง่ต้องว่าปลามันไม่บาย แต่กูส่งปลาหม้อลงไปสักตายไม่ดี ดี มึงมาเห็นมั้งไอ้ปลาหม้อหยิกก็ปลาเอินปลาตองตายห้องจะแล้ว และทำแต่เรื่องงานไม่ทำ ท่านกูหนังอยู่แก่ล่าหน้าด้นมาตึงบอกกูไอ้ต้องไอ้ต้อง ไปเล่แต่นู่นแม่มึงรถปีกตายอยู่กลางบ่อนู่ กูตกใจเม็ด ว่าแม่ไม่น่าแก้ตายเลย และแม่เราไม่เคยเป็นพุทธ ถ้าไปกับแกเดินไม่เคยแกรถกับเพื่อนแต่รถที่พลิกตายได้ปลื้ม แต่ก็เป็นว่าแม่แกไปบ้านไปถึงบ้านแม่ในตายเตียน แต่แม่กูก็เลย